เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยได้จะพูดถึงเลยนะ
ครับ
แต่ผมเนี่ยไปลงทะเบียนละ
ครับ
ในไทยโหวตเพราะว่าผมนี่
อืม
อย่างนี้คือ
เรื่องเลือกตั้งล่วงหน้า
นอกเขตด้วยของผมนอกเขตด้วยเพราะว่าผมนี่
นอกเขตอา ครับ
ทะเบียนบ้านเนี่ยมันอยู่ที่พัทลุง
ครับ อ๋อครับ
แต่ว่าไม่ได้ทะเบียนบ้านไปอยู่ที่แต่ตัวนี่อยู่กรุงเทพ
ครับทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าชื่อเนี่ยอยู่ในทะเบียนบ้านที่พัทลุง
ใช่ตัวนี่มาอาศัยบ้านภรรยาอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ <laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ครั้นจะ กลับไปเลือกตั้งที่พัทลุงในวันที่ 14 เมษายนไอ้14
กลับไปพัทลุง ครับ
พฤษภาคมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ไม่ว่าง
อ๋อครับ
เพราะวันนั้นนี่เข้าใจว่าเป็นวันอาทิตย์นะ
ใช่ครับ
ก็จะถูกใช้งานแน่ๆแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถไปได้
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยของผมเนี่ยก็เป็นกรณี เลือกตั้งล่วงหน้า นอกเขต
ครับอืม
นี่ผมก็ไป เข้าไปในแอปพลิเคชัน
ครับ
ไทยโหวตเนี่ยนะฮะ
ไทยโหวต ครับ
แล้วก็ไปลงทะเบียนง่ายนะนิดเดียว
ครับ
นะครับก็ เขาก็จะให้เขาก็ขึ้นให้เลยนะก็มีรายละเอียดเราอยู่หมดแล้วนะครับ
อืมครับ
พอเรากรอ
ครับ
กรายละเอียดไปนิดหน่อยนะ
ครับ
กรอกไอ้เลขบัตรประชาชนไปนะ
ครับ
ก็ ขึ้นมาให้เราเลือกเลย
อื
ว่า
ม
เราเนี่ยสะดวกที่
ครับ
เขตไหน
อา
เพราะผมนี่เป็นกรณีว่าเลือกว่าจะลงคะแนนในกรุงเทพ
ครับ
ก็ถามว่าเขตไหน
ครับ
เพราะในกรุงเทพเนี่ยเขาจะจัดไว้ ให้ทุกเขต
ครับ
ในวันที่ 7 พฤษภาคมเนี่ยฮะก่อนวันปกติ1สัปดาห์เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ให้เราไปเลือกเนี่ยก็จะจัดให้ทุกเขต
อืม
ต่างจังหวัดเนี่ยผมเข้าใจว่า น่าจะทุกอำเภอหรืออะไรไม่แน่ใจถ้าลองเข้าไปดู
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเออ
นะครับ แล้วก็จะได้ไปลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า
ครับ
หรือว่าจะมีกรณีอีกแบบหนึ่งคือเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต
ครับ
ก็หมายความว่าอย่างคุณพีทเนี่ย
ครับ
เป็นคนกรุงเทพ
สมมุติผมเนี่ยเป็นคนกรุงเทพผมอยู่เขตพญาไท
แต่วันที่14นี่
ต้องรายงานข่าวเลือกตั้ง
หรือว่าต้องไปต่างจังหวัด
อา ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำให้ไปเลือกตั้งไม่ได้
อ่าฮะ
ผมก็เลือกตั้งที่เขตพญาไทเหมือนเดิมนี่แหละไม่ได้เปลี่ยนที่แต่ว่าขอเลือกตั้ง
อ่าฮะ
ก่อนล่วงหน้าวันนั้นจริงๆก่อนวันที่ 14นะอันนี้ก็จะเป็นเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งครับ
อ่าฮะ ครับ ก็ว่าในเขต ทีนี้ก็มีนอกราชอาณาจักรด้วยนะ
ครับ
เกิดว่าไอ้ธุระของคุณพีทเนี่ย
ครับ
คือต่างประเทศ
อานะหรือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอย่างงี้นะครับ
<laughs> ก็สามารถไปเลือกที่นู่นได้นะครับก็
อืม ใช่ นะ
เขามีเวลาให้ท่านแจ้ง
ครับ
จนถึงวันที่ 9 เมษายน
ครับ
นะครับเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมถึง 9 เมษายนของผมนี่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะก็วันที่ 7เนี่ยผมก็จะได้ไปเลือกใกล้บ้านที่กรุงเทพนะครับก็จะไม่เสียสิทธิ์นะครับนี่ก็เข้าไปใน
อา ครับ อืม
เข้าไปใน Smart Vote ของผมเนี่ยผม
ครับแอปพลิเคชัน Smart Vote ของ กกตนะครับ
ได้เข้าแล้ว Smart Vote เนี่ยก็จะมีพวกข้อมูลพวกอะไรให้ด้วย
อ๋อฮะ
นะครับเนี่ยผมเข้าไปใช้ของ Smart Vote นะคุณพีท
ครับ อืม คือช่องทางนี้ง่ายสุดเลยนะครับ
เนี่ย Smart Vote
ถ้าใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะ
เป็น Smart Vote ของเป็นของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เข้า ครับกกตเนี่ยนะฮะ
นะครับเอาละนี่ก็ย้ำเตือนอีกทีนะฮะเราจะได้
ครับได้ทั้ง iOS ได้ทั้ง
ไม่เสียสิทธิ์
Android นะ
ได้หมดได้หมดนะ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าไม่แบบไม่ค่อยคุ้นชินเทคโนโลยีเลย
ไม่ทำยังไงคุณพีททำไงได้
ทางอื่นก็มีนะครับถ้าจะไปติดต่อเองก็ได้นะไปสามารถที่จะไปถ้าจะไม่ใช้ Smart Vote เนี่ยก็ไปใช้ช่องทางอื่นได้นะครับโดยยื่นคำขอต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นนะอันเนี้ย
อืม
จะมีหลักฐานก็ที่ต้องใช้นะก็มีสำเนาบัตรประชาชนแบบคำร้องขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้าแล้วก็คำสั่งที่ต้องให้ไปปฏิบัติงานอย่างนี้นะครับ
อืม
ช่องทางลงทะเบียนอย่างที่บอกครับว่ายื่นด้วยตัวเองก็ได้ที่เขตหรือว่าจะยื่นทางไปรษณีย์ก็ได้
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ง่ายที่สุดแล้วก็คือยื่นทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละทาง
นี่ท่าน ใช่ไหม
Smart Vote นี่แหละนะครับ
ท่านโทรไปที่นี่นะหมายเลขนี่จดไว้นะจดไว้ถ้าท่านคิดว่า
ครับ ครับ
วันที่14 พฤษภาคมท่านไม่สะดวกโดยประการใด
14 พฤษภา ครับ
แล้วจะลาหรือจะอะไรจะหรือจะลวกเรื่องหน้าจะขั้นตอนยังไงอธิบายก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจก็
ครับ ครับ
ลองโทรไปที่สายด่วน1แล้วก็ตอง4นะ
1444
1444เนี่ยจำง่ายเลยนะท่านโทรไปเลยนะสายด่วน1444นะครับ
ครับ ครับ